มอบนี่ เห็ดละโงก
เอานี่ นี่หนู หนูมา
นั่น
ถ่ายคลิปเร็วหนูเร็ว
อันนี้โหลดอยู่ เครื่องเอา
เอาเครื่องนั้นมา เครื่องนั้นมาเร็วๆ อย่าพึ่ง อันแม่ใหญ่ เดี๋ยวก่อน ยายหลวงหงตี ยายหลวงหงตีเร็วๆ เอา
บ่ให้พลาด ช็อตเดียวก็บ่ให้พลาด
เดี๋ยว เอา
เอา อาจารย์สวัสดีครับ โอ้ย มาพ้อกันอยู่พี้
เอา ไปถึง ไปถึง
เห็ดละโงกจากภูเรือมาฝากคุณแม่สุภาพ
เห็ดละงาก เห็ดละโงก ดอก
ละโงก บ่มีละงาก
อันนี้แม่ใหญ่หลวงหงตี
หรือครูร่มบูรพา
คือครูร่มบูรพา ก็ขอบคุณวันนี้เพิ่นเอาเห็ดละโงกมาฝากคุณแม่สุภาพค่ะนะ ป๊าด แนวข่อยมักเนาะ เดี๋ยวจะร้อยสิแกงให้กินแซ่บๆ
ครับ
แซ่บๆ เด้อพี่น้อง เอาขอบคุณเด้อแม่ใหญ่หลวงหงตี
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ แนวมักพี่น้อง หมาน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  เฮงเฮงปังปังๆ เด้อ ด้วยกัน ด้วยกัน
ครับ ครับ
ป๊าด แล้วแซ่บนี่มันพอดีเลย